ค่ะ คุณครูแป้งนะคะ ครูพัชราพรศักดานะคะ ในตัวแทนประธานค่ายนะคะ ครั้งนี้คุณครูได้มาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ รู้สึกประทับใจมากและประทับใจทุกครั้งที่มานะคะ ทั้งพี่ๆทุกคนเลยนะคะ บริการดีมากนะคะ เรื่องอาหารการกินที่พัก แล้วก็ความรู้จากพี่ๆวิทยากร ดูแลเอาใจใส่น้องๆเป็นอย่างดีเลยค่ะ กิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ซึ่งเด็กๆทุกคนก็ได้รับความรู้ ได้รับประสบการณ์โดยตรงเลย และก็มีการลงมือปฏิบัติจริง น่าพานักเรียนมาเยอะๆนะคะ แล้วก็ทุกปี ซึ่งการที่พานักเรียนมาค่ายทุกปีนะคะ นอกจากที่เราได้เรียนรู้จากตัวเองแล้ว ก็คือเป็นสิ่งที่นักเรียนนำไปติดตัวนำไปปฏิบัติปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม ก็เป็นเด็กที่น่ารัก ลงมือปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยม เชื่อฟังคำสั่งของพี่ๆ แล้วก็เคารพกฎกติกาในการอยู่ร่วมกันนะคะ ส่วนความประทับใจของคุณครูนะคะ ก็จะประทับใจกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ มีความน่ารักนะคะ มีความเอาใจใส่น้องๆ นอกจากนี้แล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ กล่าวคำขอบคุณแล้วก็กล่าวความรู้สึกดีๆกับพี่ๆส่วนตัวได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ